คลิปนี้คะแนนเอกฉันท์มากครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมโหวตกัน และก็เชิญรับชมคลิปนี้กันได้เลย อย่างที่ทราบครับว่ามวยปล้ำอันตราย แม้แต่มืออาชีพก็พลาดกันได้เรามารำลึกถึง10นักมวยปล้ำที่ปล้ำจนวินาทีสุดท้ายของพวกเขากัน จริงๆมีมากกว่า 10 คนนะครับ แต่ขอยกมาแค่ 10 พอ และไม่มีการเรียงลำดับนะครับ ให้ฟังกันไปยาวๆเลย ส่วนเรื่องของกวนโยกับมิซาวะผมเคยพูดในคลิปนี้ไปแล้วครับ เลยไม่ขอพูดซ้ำและต้องขออภัยท่านผู้ชมเรื่องเสียงในคลิปนั้นด้วยนะครับ มีปัญหาหลายจุดมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงผมเองและบรรยากาศที่บอกว่าน่ากลัวไป ผมเลยขอแก้ตัวในคลิปนี้แทนครับเรามาเริ่มกันที่แกรี่ออลไบรท์เป็นหนึ่งในด้านจับทุ่มจนได้ฉายาว่าปรมาจารย์แห่งท่า suplex ดังมากในญี่ปุ่น แต่ครั้งเมื่อกลับมาที่อเมริกา ตอนอายุประมาณ 36 ครับเขาปล้ำกับลูซิเฟอร์กริมและก็โดนท่าคัตเตอร์หรือ RKO แบบต้นฉบับไปนะครับและนั่นคือฉากสุดท้ายของเขาเขาหัวใจวายทันที เพราะว่าหลอดเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง และหลังจากชันสูตรนะครับเพราะว่าเขามีอาการหัวใจโตเบาหวาน และอาจจะเป็นสาเหตุที่ให้เขาจากไปนะครับ เพราะว่าเขาหนักถึง 353 ปอนด์เลย ไม่ใช่เพราะว่าโดน RKO ทีเดียวแล้วไปเลยอะไรแบบนี้ เช่นเดียวกับ King Kong Kirk ครับ นักมวยปล้ำจากเมืองผู้ดีประเทศอังกฤษ ถึงแม้ว่าขนาดตัวใหญ่เหมือนแกรี่ออลไบรท์นะครับ แต่ความคล่องตัวก็มีไม่ใช่น้อยเลยนะ แต่ก็น่าเสียดายครับที่แมตช์ระหว่างเขากับ Big Daddy ขวัญใจผู้ชมเลยนะครับ Big Daddy เนี่ย Big Daddy ก็ใช้ท่าไม้ตาย Splash Down ปิดบัญชีเคิร์กไปครับ แต่กลับกลายเป็นว่าปิดบัญชีไปจริงๆครับ เพราะว่าหลังจากทำสีหน้าของเคิร์กเริ่มม่วงครับ แล้วก็ไม่มีการตอบสนอง และด้วยตัวครับที่ขนาดใหญ่ทำให้ทำ CPR ยากครับ เขาก็จากไปด้วยวัยเพียง 51 ปี และเรื่องนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสื่อประเทศอังกฤษพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากมวยปล้ำเป็นการแสดง นักมวยปล้ำในอังกฤษก็เลยปล่อยเนื้อปล่อยตัวทำให้สุ่มเสี่ยงต่อโรคอ้วนง่าย และยิ่งเล่นท่ามวยปล้ำหนักๆ ก็จะทำให้หัวใจวายเฉียบพลันแบบนี้ ไม่เหมือนในอเมริกาครับที่มีการดูแลร่างกายเหมือนนักกีฬาจริงๆ จากเหตุการณ์นี้ทำให้มวยปล้ำของอังกฤษก็เริ่มตกต่ำลงเลยนะครับ แต่ก็ใช่ว่าในอเมริกาจะไม่มีปัญหาเรื่องอ้วนครับ เพราะว่า Moondog Spot หนึ่งในทีม Moondog นะครับ สังเกตไหมครับว่าเขาก็มีน้ำหนักตัวที่เยอะอยู่ ก็ได้ขึ้นปล้ำ tag team 4 ทีมนะครับผม ปล้ำอยู่ดีๆครับเขาก็เริ่มหยุดนิ่งครับ แล้วก็ฟุบลงไป ทุกคนก็นึกว่าเฮ้ยนี่เป็นบทหรือเปล่า แต่จริงๆ เขาหัวใจวายครับ และก็ด้วยโรคประจำตัวอย่างเบาหวานอีกทำให้เขาจากไปด้วยวัยเพียง 51 เท่าเมื่อกี้เลย แต่ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามีแต่คนน้ำหนักเยอะนะที่เสียชีวิต หุ่นแข็งแรงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ไม่ใช่ครับแลรี่แคมรอนอดีตนักมวยปล้ำ WCW โอ้โหดูความแข็งแรงเขาสิครับ ดูหุ่นเขาสิก็ยังจากไปได้ด้วยโรคหัวใจเหมือนกันในวัยเพียง 41 เท่านั้น และในขณะนั้นเขายังเป็นแชมป์ tag team ครับของ CWA คู่กับ Mad Bull Buster อยู่เลย และถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่าทำไมไม่มีภาพในแมตช์นั้นมาให้ดูเลยทำไมไม่ยอมฉายล่ะเพราะว่ามันไม่มีครับผมมันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ เพราะว่ามันเก่ามากด้วยเลยได้แต่เรื่องเล่าอย่างเดียวนะครับผมก็เข้าใจกันตรงนี้หน่อยนะเรามาย้อนดูตำนานไมค์ดีเบียซีครับพ่อบุญธรรมหรือพ่อเลี้ยงของเท็ดดีเบียซีเขาได้ฉายาว่าไอรอนไมค์เลยนะครับด้วยความแข็งแรงของเขาและแต่ก่อนมวยปล้ำก็เน้นจับทุ่มจับรัดอะไรแบบนี้นะครับไม่ได้มีท่าหวือหวาเหมือนสมัยนี้ก็ตามแต่หัวใจวายก็เกิดขึ้นได้ครับผมเขาหัวใจวายกระทันหันทำให้ฮาร์ลีย์เลสนะครับที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทำ CPR แต่ก็ไม่ทันครับเขาจากไปด้วยวัยเพียง 45 ปี จะสังเกตได้เลยครับว่าหลายคนโดนเล่นงานบ้างไม่ก็หัวใจวายบ้าง แต่ลูเทอร์ลินเซ่ครับได้ใช้ท่า body splash และกดคู่ต่อสู้นับ 3 ไป แต่แทนที่เขาจะลุกขึ้นมาฉลองชัย เขากลับนิ่งไปบนตัวคู่ต่อสู้อย่างนั้น และจากไปในวัยที่ 47 ปี ด้วยโรคหัวใจเหมือนเคยครับ โดยตัวลูเทอร์ก็ต่อสู้มาอย่างยากลำบากนะครับ เนื่องจากเป็นนักมวยปล้ำผิวสีในยุค 5060 ถ้าอยากรู้ว่านักมวยปล้ำแอฟริกันลำบากยังไง ไปชมคลิปโบโบได้ครับ เขาโดนเหมือนกันเป๊ะเลย และลูเทอร์ถือเป็นที่ยอมรับนะครับเหมือนโบโบเลย ทั้งสามารถคว้าชัยชนะเหนือสตูฮาร์ตมาได้ แต่ก็ต้องมาจากไปเสียก่อนครับ อาจจะเห็นว่าส่วนใหญ่เกิดจากโรคหัวใจและเป็นโรคประจำตัว แต่พัมมาริโกะจอม submission สาวแห่งญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่น่าเสียดายมาก เธอจากไปวัยเพียง 29 เท่านั้น หลังจากโดน power bomb แล้วก็น็อกคาเวทีไปเลย ผลปรากฏว่าสมองเธอครับได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก แต่ก็มีเพื่อนร่วมงานสังเกตนะครับว่าช่วงหลังๆเธอลืมคิวปล้ำบ่อยมากครับ เช่นลืมทำท่านี้ แล้วก็ลืมขึ้นไปช่วยเพื่อนขณะที่ถึงคิวเธออะไรแบบนี้ อาจจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับ แต่เธอก็ไม่กล้าบอกใครครับ เพราะว่ากลัวเสียงานที่เธอรักไป ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าอย่าชะล่าใจไปนะครับ คือถ้าเป็นอะไรนิดหน่อยปรึกษาหมอไว้ก่อนจะดีกว่า ก่อนที่จะเกิดอันตรายกว่านี้ และมาริโกะกลายเป็นนักมวยปล้ำญี่ปุ่นคนแรกที่เสียชีวิตขณะปล้ำผ่านทางทีวีนะครับ ฟังดูเหมือนว่าจะต้องปล้ำมาสักพักนะครับถึงจะเกิดอาการบาดเจ็บเหล่านี้ แต่เอมิโกะคาโดเริ่มปล้ำได้แค่ 2 เดือนนะครับ แต่ก็ถูกอัดที่ศีรษะอย่างหนักเลือดออกในสมองในวัย 23 ปีเท่านั้น และจากไปในผืนผ้าใบเช่นเดียวกันกับเจเน็ตวูฟที่เริ่มปล้ำไม่นานครับ และคืนหนึ่งที่เธอต้องปล้ำถึง 2 แมตช์ติดนะครับ หลังจากที่เธอปล้ำแมตช์แรกไป เธอโดนท่า body slam อย่างหนัก และเธอก็ไปบอกผู้จัดว่าเฮ้ยมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง แต่ก็ยังขึ้นปล้ำต่อครับในแมตช์ tag team ก็เห็นว่าเฮ้ยมัน tag team อาจจะมีเวลาพักบ้าง แต่หลังจากที่เธอ tag คู่ต่อสู้เพื่อมาพักนะครับ อยู่ดีๆเธอก็ล้มลงไปตรงมุมเวทีนั่นนะครับ แล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลแต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะว่าสมองเธอได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักทำให้จากไปตั้งแต่อยู่บนเวทีนะครับด้วยวัยเพียง 18 เท่านั้น คนสุดท้ายครับ ถึงแม้ว่าไม่เกี่ยวกับการปล้ำบนเวทีนะ แต่ก็อยากให้รำลึกถึงเขาครับ owenhart เนื่องจากเขากลับมารับบทเป็นบลูเบรเซอร์นะครับบทบาทเก่า แต่ก็ถูกเปลี่ยนเป็นซูเปอร์ฮีโร่บนเปิดนะครับแบบสายตลก แถม WWE ก็มีรายได้เยอะขึ้น ก็เลยได้เพิ่มการโหนตัวจากสลิงลงมา และตั้งใจว่าให้โรยตัวมาเพื่อให้หน้าฟาดพื้นนะครับแบบพื้นเวทีนะ เหมือนตามที่เราดูการ์ตูนนะครับแบบว่าเดินเดินออกมาเปิดตัวอย่างเท่แล้วก็ลื่นสะดุดล้มอะไรแบบเนี้ยเพื่อเรียกเสียงฮาแต่กลับกลายเป็นน้ำตาจากแฟนทั่วโลกเลยครับ เพราะว่าหน้าอกของโอเว่นนะฟาดลงเชือกเส้นที่ 3 อย่างรุนแรง แล้วก็หล่นมาที่เวที จนเกิดความเสียหายภายในร่างกายครับทำให้เลือดคลั่งอยู่ข้างใน แล้วก็จากไปด้วยวัย 34 เท่านั้น ช่องแฟนมวยปล้ำก็ถือว่าเป็นการรำลึกแก่ผู้ที่จากไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ แต่ขอแค่10พอสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ถือเป็นการเตือนครับว่าอย่าเล่นเลยมวยปล้ำเนี่ยไม่ว่าจะบนเบาะหรือสระน้ำแต่ถ้าดูแล้วเกิดความสนุกโอ้โหเลือดนักสู้ขึ้น ให้มาฝึกกับนักมวยปล้ำในประเทศไทยก็มีนะครับ อาจจะดังและได้ไปญี่ปุ่นก็ได้นะ เพราะอย่าลืมนะครับว่านักมวยปล้ำอาชีพอ่ะเขาฝึกฝนกันเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บหรือเกิดการบาดเจ็บให้น้อยที่สุด ไม่งั้นจะปล้ำได้นานแค่ไหนล่ะ และเราไปปล้ำเล่นๆให้เจ็บตัวทำไมในเมื่อมืออาชีพเขายังไม่อยากเจ็บตัวเลยหรือถ้าอยากเล่นอ่ะเล่นในเกมดีกว่าไหมครับ และอย่าเห็นว่าไร้สาระนะครับ ถ้าเล่นเก่งอ่ะไปนั่ง cast เกม ได้เงินได้ชื่อเสียงอีกเห็นไหมครับ มีแต่ได้กับได้ แถมไม่เจ็บตัวอะไรเลยด้วย ไปเล่นมวยปล้ำกับเพื่อน ถ้าเพื่อนหรือตัวเราเจ็บ เสียเงินรักษา มีคดีความ ผมเชื่อครับว่าผู้ชมทุกคนที่ดูผมอยู่เนี่ยคิดเป็นครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วกับเรื่องนี้ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ